สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คพลังงาน Energy นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณ แล้วก็แนวโน้ม อนาคตนะคะ เร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณแสดงแบบไหน เขาแสดงแบบไหนหรือนะ เรามาเช็คพลังงานก่อนนะสำหรับชาวธาตุลมคลิปนี้ มิถุนตุลกุม วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ใต้ description รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่สามารถตรงกับใครได้ทุกคนใน 100% นะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปนี้นะขณะนี้หมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ผู้หนึ่งผู้ใด ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก่อนของชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุน สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน ขอไพ่4ใบ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ คุณได้ไปติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีแล้วก็โดดเด่น อาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ตรงสเปค ตรงไทป์ของคุณนะคะ เป็นคนที่ดูโดดเด่น อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ดูสดใส ดูร่าเริงในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นการเจอกันแบบด้วยความรวดเร็วในการติดต่อเชื่อมโยงประสานงานกันนะคะ ใน connection เกี่ยวกับงาน ทำให้คุณเจอคนคนนี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นการตกหลุมรักนะ ชาวธาตุลมคุณตกหลุมรักคนคนนี้นะคะ คนคนนี้โปรไฟล์ดี รูปร่างหน้าตาดี ตรงสเปค ตรง type และถูกใจคุณ แต่ในความสัมพันธ์นี้ มันมีความเจ็บปวด คุณไม่สามารถ control ความสัมพันธ์คนที่คุณถูกใจเนี่ยนะ ให้มันพัฒนาไปเร็วเหมือนที่คุณคิด และใน energy นี้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ ในความสัมพันธ์นี้มีคนที่เหมือนโดนทรยศแทงข้างหลัง เจ็บปวดเสียใจหรือไม่มีการติดต่อสื่อสารหรือสานความสัมพันธ์ก็ได้ คุณรู้สึกแบบนี้ ชาวธาตุลมอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่คุณถูกใจมากๆ และคุณไม่สามารถสานความสัมพันธ์กับเขาหรือพูดคุยหรือโทรหา ในลักษณะความรักบอกรักทำให้คุณเสียใจ และคนคนนี้ก็เลยเสียใจ คุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ โอกาสไม่เป็นใจหรือ ตัวของคุณหรือตัวของเขาเนี่ยนะทำให้สถานการณ์นี้มีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ นะหมอไม่รู้นะว่าสถานการณ์เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณ นะชาวธาตุลม เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณ คนของคุณที่เชื่อมโยงหมอจะใช้พลังงาน energy ที่เชื่อมโยงนะคะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณ พลังงานราศีมิถุนขึ้นมานะคะ The Lover นะ เขารู้สึกอย่างไรถึงคุณเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ รักคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ นะคะ The Lover Five of Swords Five of Wands เจ็ดไม้ มันมีอิทธิพลจากบุคคลอื่นหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ไม่ได้เริ่มความรักความสัมพันธ์เลย ความสัมพันธ์ของคุณนะธาตุลม หมอไม่รู้ว่าวันนี้มันเป็น energy พลังงานของใครนะคะ แสดงว่ามีชาวธาตุลมบางคนเจอใครสักคนที่ถูกใจมากๆเลย แต่สถานการณ์งานหรือเพื่อนร่วมงานหรือสภาพแวดล้อมอะไม่เป็นใจ มันยุ่งมันวุ่นวาย มันเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์หรือมันขัดขวาง มันขวางกั้นความรักเช่น เป็นศาสนาภาษาไหม ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไหม ความมีชื่อเสียง ความเป็นตัวตนของคุณและของเขาเนี่ยนะ มันมีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ชอบคุณนะ เขาก็รักคุณนะ รู้สึกว่าโอเค คนคนนี้ คุณรู้สึก ดูดี มีเสน่ห์ แต่ ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกถ้าเขาเป็นคนรักคุณนะ คนคนนี้เขาคิดว่ามันต้องวุ่นวาย มันต้องยุ่งเหยิงแน่เลย มันต้องไม่รู้ไปต้อง มันไม่รู้จะต้องไปสู้รบปรบมือกับใครอะนะคะ ที่เขาจะต้องพยายาม มันจะต้องเหนื่อยแค่ไหน คือเหมือนแบบ เขาจะต้องสู้แบบ สู้กับใครอะสู้กับความไม่เห็นชอบกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือชอบความไม่เห็นด้วย ความไม่เห็นชอบกับสังคม วัฒนธรรมประเพณี คนรอบข้าง ครอบครัวคุณ หรือพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนคุณ หรือคนร่วมงานคุณ เขาจะต้องสู้ขนาดไหนเพื่อให้ได้ คุณเป็นแฟน หรือแสดงออกซึ่งความรักความสัมพันธ์ หรือได้เริ่มต้นคุย มันเหมือนแบบ มันยากอะ่ะ คนนี้เขารู้สึกว่าในความรู้สึกนี้เขาคิดว่าความสัมพันธ์กับคุณมันยากมาก เขาก็เลย น่าจะไม่ได้ทำอะไรนะ ความสัมพันธ์นี้นะ เป็นคนที่ถูกใจกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ หมอไม่รู้นะ เป็น energy ประมาณนี้ ในความรู้สึกของเขา เขาทำอะไรไม่ได้อะเขาคิดว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว แต่ มันมีอุปสรรคเยอะ นะคะ เป็นอุปสรรคเยอะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าชาวธาตุลมเร็วมากๆเลยนะ แนวโน้มนี้ก็คืออาจจะตัวคุณคิดก็ได้นะ ชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนหรือคนคนนี้คิดก็ได้ เดี๋ยวหมอจะ อ่านทั้งสองบริบทเลยแล้วกันนะคะ หมอไม่รู้นะคุณคบใคร เมื่อกี้ราศีที่มันขึ้นมาโดดเด่นราศีมิถุนขึ้นมาแล้ว ราศีมิถุนก็คือความรักนั่นแหละนะคะ ความรักที่มันเหมือนแบบโอเค รู้สึกถูกใจรู้สึกชอบพอ นะคะเขาก็อาจจะมองว่าตัวคุณโปรไฟล์ดี รูปร่างหน้าตาดีหรือถูกใจแต่มันมีอะไรที่ อุปสรรคและปัญหามันมากเกินที่จะฟันฝ่าไปได้ในณสถานการณ์นี้หรือตอนนี้นะคะ ช่วงสั้นๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในอนาคตสิ แนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันยังเป็น energy ที่ดีอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นไพ่ของ feeling อารมณ์นะคะ ไม่ได้เป็นไพ่ของการ action นะ โอเคไหม นะ มันเป็น feeling ของอารมณ์ สมมุติว่าคนคนนี้กับคุณนะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้พยายามแล้ว ไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คุณก็ยังรู้สึกว่ารักคนคนนี้นะธาตุลม คนคนนี้เป็นความรักของคุณ คุณรู้สึกว่า จะหาใครแบบนี้ไม่ได้แล้ว นะคะ ในตอนร่วมงานกันอะไม่รู้ว่าสิ่งไหนอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณ คุณไปจับเชื่อมโยงกันเอาเองแล้วกันว่าสิ่งที่หมอแปลไปเนี่ยแนวโน้มในอนาคตคือมันเป็น feeling ของความรู้สึกล้วนๆ ถึงแม้ตอนนี้สมมติว่าคุณกับเขาไม่ได้เจอกันนะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คุณตัวคุณนะก็ยังรู้สึกถึงคนคนนั้นอยู่มากว่า ฉัน นึกถึงอะนึกมันเป็นภาพฉายในหัวที่นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยร่วมงานกันที่เคยคุยกันที่เคยดีลงานกันและความรู้สึก feeling ที่คุณรู้สึกอบอุ่นรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่ามีความสดใสรู้สึกว่าคนนี้นิสัยใจคอดีอัธยาศัยนิสัยใจคอดีอ่ะมันไม่ได้เป็นแนวโน้มที่มันจะเป็นแบบการ action นะแต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยถ้ายังมาดีลงานหรือ ยังเจอกันบ้างยังดีลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ว่า ตัวคุณนะคะอยากจะแสดงออกซึ่งความรักให้เขาอะตัวคุณอยากกล้า action นะคะดูแล take care เอาอกเอาใจนะคะอยากมีความรักขึ้นมาใหม่ และก็ตัวคุณก็คิดด้วยว่าในอดีตสิ่งที่คนคนนี้เคยทำให้คุณนะคะชาวธาตุลม คุณอยากให้คนคนนี้ทำแบบนั้นกับคุณอีกนะคะอาจจะเป็นการดูแลเอาอกเอาใจอ่อนโยนอบอุ่นนะคุณอยากให้สิ่งนี้มันกลับมาหาคุณอีกได้ไหมนะคะมันเป็นความรู้สึกก็ได้ถ้าสมมติว่าเป็นสถานการณ์ที่เรากับเขาไม่สามารถเจอกันได้ในชีวิตเลยคุณแค่คิดนะคะอารมณ์ที่ อ่อนไหวย้อนกลับไปในอดีตอยากจะเก็บ moment เนี้ยไว้ในใจในหัวใจหรือในความรู้สึกของคุณมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้กลับมาเจอกันหรือร่วมงานอ่ะตัวคุณอ่ะอยากมอบความรักให้เขาอยากจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกและอยากให้ตัวคนคนนั้นอ่ะถ้าเคยที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลพูดคุยแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกหรือมีความอบอุ่นอ่อนโยนในหัวใจอ่ะคุณอยากให้คนคนนั้นอ่ะกลับมาเป็นแบบนั้นกับคุณอีกและคุณอ่ะอยากมีโอกาสที่จะแสดงออกให้เขานะเพราะคุณคิดว่า คนนี้ นะ คุณไม่สามารถหาใครที่เหมือนคนคนนี้นะคะคนคนนี้นะคุณคิดว่า ไม่สามารถเจอใครได้อะนะคุณอยากได้โมเมนต์เก่ากลับมา คุณคิดว่านี่แหละเป็นความรักในอดีตหมอไม่รู้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันยุ่งมากๆเลยโดยที่แบบมันไม่ใช่จังหวะเวลาหรือโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ณตอนนี้ถ้าไม่เจอกันนะในหัวใจคุณก็ยังรักคนคนนี้อยู่คิดว่ายังนึกถึงอะนึกถึงในทางที่ดีมากๆในทางที่บวก แต่ถ้าถามว่าคนของคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าไม่ได้เจอกันแล้วเขาก็คิดว่าสถานการณ์ความรักนี้เขาคนคนนั้นได้ทำเต็มที่แล้วในอดีต นะมันควรจะจบมันเหมือนว่าฉันรักคนคนนี้มากแล้วเขาทำดีที่สุดแล้วมันได้จบไปแล้วไซเคิลนั้นและเขาก็กลับมารักตัวเขาเองและเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณอะนะคะเขากับคุณอะจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกไหมมันเป็นแค่ภาพที่ฉายขึ้นมาในหัวนะคะว่าโอเคเคยได้ร่วมงานกับคนคนหนึ่งเคยได้รู้สึกดีหรือเป็นความรักหรือเราอะได้ปิ๊งใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเขาอะจะ action อะไรไหมคนคนนั้นที่เคยแสดงออกหรือดีต่อคุณมากๆนะชาวธาตุลมคนคนนั้นเขาจะไม่ทำอะไรนะคะเขาก็จะกลับรักตัวเองแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองและเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าความรักครั้งนี้มันจะสามารถ มาบรรจบกันได้อะนะเขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้คาดหวังแล้วว่าตัวคุณนะจะทำอะไรกับเขาไหม ถ้า energy ที่แบบว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงแล้วตัวคุณที่มาฟังคลิปนี้เป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นคนที่เคยได้รับการดูแล take care นะคะ เพราะว่าเขาจะกลับไปอยู่ในพลังงานของเขาแล้วอะนะคะมันเหมือนว่า มันทำอะไรเต็มที่แล้วในอดีตเขาทำดีที่สุดแล้วเพราะมันเป็นภาพของเรื่องเล่าที่แบบว่าการเอาอกเอาใจดูแล take care อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็มีความสุขในช่วงนั้นเขาคิดแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะทำอะไรต่อไหมเพราะว่าคุณยังให้เป็นแค่เพื่อนเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่ co งานหรือดีลงานถ้าคนนั้นเป็นผู้หญิงเขาไม่ทำอะไรแล้วค่ะเพราะเขาทำดีที่สุดแล้วทำเยอะมากๆแล้วเขาจะมาทำอะไรอีกไม่ได้แล้วนะคะนอกจากว่าคุณถ้าเป็นผู้ชายคุณจะต้องทำสิ่งนั้นกลับไปให้เขาถ้าคุณไม่เคยทำนะแต่ถ้าคุณผู้ชายถ้าสิ่งนี้คุณเคยทำแล้วคุณก็จะไม่ทำสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะเขาจะต้องเป็นฝ่ายทำมานะคะเอาง่ายๆเลยแหละนะคะ ถ้าได้เจอกันก็คือคนที่เคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ทำอะนะคะเอาง่ายๆอะนะ คนที่คุณเอาง่ายๆแหละคนส่วนใหญ่คนที่มาดูเนี่ยเป็นคนที่ทำอะถูกไหมคะ เป็นคนที่ทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์นี้การแสดงออกหรืออะไรหรือดูแล take care หรืออะไรเงี้ยมันเยอะเกินกว่าเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยให้สิ่งที่ดีๆไปหมดแล้วแบบ ให้ไปสุดแล้วอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาก็เลยลังเลใจไม่แน่ใจถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เจอนะตัวคุณอะจะทำอะไรให้เขาบ้างอะเขาไม่แน่ใจเขาก็ไม่ได้คาดหวังเลยอะนะเพราะเขากลับไปอยู่ในที่ของเขาแล้วเขาไม่ได้คาดหวังเลยว่าคุณจะกล้าทำอะไรไหมเพราะบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับงาน ของคุณแล้วก็เขาก็รู้แหละนะคะว่าในบทนั้นเขาก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าตัวคุณคงไม่ทำอะไรแน่ๆเลยนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามันคงจบแล้วแหละความรักครั้งนี้หรือความรู้สึกที่ คนคนนั้นอะเหมือนรักคุณมากมากเลยนะภาพสิ่งที่เขาคิดไปอะนะเขาไม่เคยทำสิ่งแบบที่ทำกับคุณอะที่ทำให้คุณหรือดูแล take care เนี่ยนะคะ มากขนาดนี้เลยเขาไม่เคยทำให้ใครขนาดนี้นะชาวธาตุลมนะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยนะคะแล้วก็คิดว่าบางทีถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนั้น ที่เหมือนที่เขาทำให้คุณอะนะถ้าคุณเป็นผู้ได้รับนะเขาก็อยากให้คุณทำแบบนั้นนะคะหรือถ้าคุณเป็นคนมาฟังคลิปนี้คุณเป็นคนทำอย่างนี้ต่อไปคุณก็จะไม่ทำสิ่งนี้แล้วเพราะคุณจะเป็นฝ่ายที่รอรับ ถูกไหมคะเราก็อยากได้รับการดูแล take care แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการทำขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าสิ่งเนี้ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยให้มันขอให้มันจบนะคะให้มันจบไปหรือให้มันเป็นเรื่องเล่าแค่ในอดีตแล้วก็มันแบบไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้อะมันอยู่แค่ใน feeling สถานการณ์จริงไม่ได้เกิดขึ้นมันก็ควรแบบจบนะคะเขาทำอะไรไม่ได้อะนะคะแสดงว่าอันนี้มันเป็น energy ที่ผู้หญิงดูแล take care ผู้ชายมากกว่านะ energy ที่เข้ามานะคะวันนี้แนวโน้มในอนาคตอะผู้หญิงคนหนึ่งทำดีที่สุดให้ผู้ชายคนหนึ่งแล้วแต่ผู้ชายคนนั้นยังไม่ได้ action หรือทำอะไรเลยผู้หญิงก็เลยเดินออกไปและผู้ชายคนนี้ถ้าได้เจอกันผู้หญิงคนนั้นจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้ว ผู้ชายจะต้องทำอะไรบางอย่างถ้าอยากได้ความรักหรือถ้าเธอคนนี้มีอิทธิพลต่อคุณมากที่สุดหาคนนี้ไม่ได้แล้วจากในการแปลจากไพ่นะคะคุณต้องเป็นคนที่ action ลงไปถ้าคุณอยากได้คนคนนี้แต่ถ้าคุณคิดว่า action ไม่ได้หรือไม่ได้ใช้เวลามันก็อยู่ในแค่ความภาพความทรงจำแค่นั้นและผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกในความรักความสัมพันธ์เพราะเธอรู้สึกว่าเป็นสิบดาบอะในไพ่ใต้สำรับคือรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่ให้ความรักหรือความรู้สึกไปเต็มที่แล้วแต่เธอไม่ได้อะไรกลับคืนมาอย่างเงี้ยนะคะ energy แบบนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าราศีอะไรลัคนาอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะ ไม่งงนะคะที่หมออธิบายไปนะ ชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุลมคุณไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วน่ะ เมษสิงห์ธนูนะชาวธาตุไฟแล้วก็มีชาวธาตุลม ตุลกุมมิถุนนะคะชาวธาตุลม นะคะน่าจะประมาณนี้ บางส่วนนะคะสัก 10% อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง นะว่าความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนเราจะเจาะรายละเอียด detail นะคะที่เป็นตัวของคุณเองเพราะว่าเวลาที่เราดูแบบภาพรวมพลังงานสลับกันได้บางทีคนที่เข้ามาฟังคุณอาจเป็นคนดูแล take care และคุณก็ไม่ได้รับสิ่งนั้นกลับคุณก็ไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์แล้วคุณจะอยู่ทำไมคะถูกไหมเราก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดเขาอยากได้เราแต่คนคนนั้นมีโอกาสน้อยมากค่ะที่จะเข้ามาฟังแล้วได้ยินคำพูดของหมอแจนว่าโอเคแกต้องทำสิ่งนั้นแกต้องทำสิ่งนี้ใช่ไหมคะมันมีโอกาสที่น้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบ 0.001 ในโลกเนี่ยนะคะ เอาละนะ ถ้าคุณอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองว่า คนคนนี้กับคุณในอนาคต ซึ่งถ้าเลิกกันไปแล้ว หรือเขามีโอกาสที่จะมาทำอะไรบางอย่างให้คุณที่ดีๆไหมนะคะอันนั้นคือต้องดูส่วนตัวนะคะ มันจะเป็นเหตุผลที่แบบว่าเฉพาะของคุณ ถ้าเรามาแปลแบบนี้ที่ดีเวอร์แล้วคนคนนั้นไม่ได้กลับมาจะทำให้คุณอะนะรู้สึกรอคอยโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็ไปติดหล่มหรือติดกับดักในความสัมพันธ์โดยที่เหมือนไพ่มันแปลดี แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่พอดีเราได้มาฟัง แล้วคนนั้นอะไม่ได้กลับมาหาเรา เราก็จะเสียโอกาสหรือเสียเวลาชีวิตของเราไป ที่เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอใครนะคะ choice อื่นตัวเลือกอื่น หรือเอาชีวิตเราไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะ หมอจะไม่ได้อยากแปลไพ่หรืออธิบายแบบนั้น หรือให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆกับคนที่มาฟังคลิปของหมอแจนหมอไม่อยากจะทำสิ่งนั้นนะคะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ชาวธาตุลม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อันนี้เป็นสถานการณ์แค่ช่วงสั้นๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ